สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์เดือนธันวาคม สำหรับเดือนธันวาคมนี้ ดาวที่โคจรในจักรราศีดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับดาวเสาร์และดาวราหูโคจรสถิตภพอริ แต่การที่ดาวเสาร์และดาวราหูมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพอริไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้จึงส่งผลดีให้ดาวเสาร์และดาวราหูเป็นอย่างมาก สำหรับดาวมฤตยูโคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นกิตตสตะเกณฑ์อีกทั้งดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิ ระยะวันที่1ถึงวันที่22ธันวาคมโคจรสถิตภพราภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุด และวันที่23ธันวาคมโคจรวิปริตถอยหลังเข้าสู่ราศีเมถุนภพกัมมะ ซึ่งอาจจะส่งผลร้ายให้แก่เจ้าชะตาแต่ก็ไม่มากนักส่งผลให้ดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินช่วงนี้โคจรสถิตภพสหัชชะเป็นสามแก่ลัคนาได้ชื่อว่าเป็นปทุมเกณฑ์ซึ่งส่งผลดีในด้านต่างๆโดยเฉพาะด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับดาวต่างๆที่ไม่ได้กล่าวไว้ณที่นี้ทุกดวงต่างโคจรสถิตภพที่ดีและมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะให้คุณด้านการเงินด้านการงานด้านคู่ครองความรักและด้านโชคลาภให้แก่เจ้าชะตาทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความร่าเริงแจ่มใสเบิกบานและมีความสุขกับผลประโยชน์รายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับอุปสรรคและปัญหาต่างๆพอมีอยู่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อย และผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนธันวาคมนี้ จะส่งผลดีผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวศุกร์ ระยะวันที่1ถึงวันที่21ธันวาคมโคจรสถิตภพสหัชชะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรและเป็นปทุมเกณฑ์อยู่ร่วมเรือนดาวอังคารที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่มิตร ทำให้ดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตรไม่อาจให้โทษด้านผลร้ายได้ แต่การที่ดาวศุกร์เป็นดาวปทุมเกณฑ์ซึ่งส่งผลดีให้การเงินเป็นอย่างมากส่งผลให้ช่วงนี้ด้านการเงินของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มั่นคงถาวรเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเป็นอย่างมาก มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องคู่ครองคนรักจะให้ความร่วมมือและช่วยเหลือสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างดี สำหรับช่วงนี้รายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและรายได้ที่มาจากด้านการขนส่งทุกชนิดจะสร้างผลประโยชน์และรายได้ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงนี้การลงทุนด้านการเงินที่เกี่ยวกับธุรกิจการเดินทางและการลงทุนด้านการเงินในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ด้านการเงินของเจ้าชะตาช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่มั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ไม่ว่าเจ้าชะตาจะลงทุนด้านการเงินทำธุรกิจใดก็มักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับด้านร้ายช่วงนี้เจ้าชะตาควรพึงระวังศัตรูคู่แข่งในด้านธุรกิจต่างๆที่ช่วงนี้กลับกลายมาเป็นมิตรแต่อย่าไว้ใจให้มากเกินไปนักอาจสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นได้ดังนั้นควรพึงระวังให้จงดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวปทุมเกณฑ์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เป็นคู่สมพล และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคารเป็นคู่มิตรอีกทั้งดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินตรีโกณกับดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิที่โคจรสถิตภพลาภะเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ และดาวศุกร์เจ้าเรือนแห่งการเงินจตุโกณกับดาวราหูที่ภพอริเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันและดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินจตุโกณกับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูคู่ขมขื่นจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 21 กันยายนดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินยกเข้าสู่ราศีตุลสถิตภพพันธุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรช่วงนี้ธุรกิจด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าอีกทั้งธุรกิจด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับด้านยานพาหนะและการขนส่งทุกชนิดรวมทั้งด้านการค้าขายโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จมีเป็นอย่างสูง สำหรับธุรกิจการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีส่งผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด ส่งผลให้สภาวะด้านการเงินช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นอย่างมาก สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านการเงินก็ยังพอมีอยู่บ้าง ช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นลูกน้องบริวารและศัตรูคู่แข่งด้านต่างๆบางคนอาจมีจิตใจที่คิดไม่ซื่อคิดเบียดบังแย่งชิงผลประโยชน์ด้านการเงินปัญหานี้ถึงโอกาสที่จะเกิดขึ้นจะมีอยู่น้อยมากแต่พึงระวังไว้บ้างก็ดีครับ สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนธันวาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพุธ ระยะวันที่1ถึงวันที่6กันยายนโคจรสถิตภพกดุมภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขส่งผลให้ช่วงนี้การทำงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จมากเป็นพิเศษ สำหรับงานด้านต่างๆเช่นการเป็นนักเขียนนักประพันธ์นักข่าวนักการบัญชีการสื่อสารทุกชนิดและพ่อค้าแม่ค้าจะส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นพิเศษ สำหรับช่วงนี้การทำงานที่เกี่ยวกับด้านการขนส่งงานที่เกี่ยวกับด้านการโยกย้ายหรือการทำงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ถ้าได้ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งด้านการงานจะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอย่างคาดไม่ถึงสำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดช่วงนี้ถ้าได้ค้าขายในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมหรือทำธุรกิจค้าขายกับต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ โอกาสที่จะประสบผลสำเร็จมีเป็นอย่างสูง สำหรับด้านเสียด้านการงานช่วงนี้อย่าไว้ใจใครด้านการงานให้มากนักโดยเฉพาะศัตรูคู่แข่งในด้านการงานที่กลับกลายมาเป็นมิตรควรระมัดระวังเป็นพิเศษอาจสร้างปัญหาด้านการงานให้เกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิด ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกดุมภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขตรีโกณกับดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรที่ภพอริเป็นคู่สมพล และดาวพุธดาวแห่งการงานตรีโกณกับดาวราหูที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรที่ภพอริเป็นคู่เล่ห์เหลี่ยมคู่ไหวพริบ อีกทั้งดาวพุธจตุโกณกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดที่ภพลาภะเป็นคู่ปราดบัณฑิตและดาวพุธยังอยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยูที่โคจรสถิตภพสุภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวกิตตสตะเกณฑ์และเล็งดาวเกตที่ภพมรณะเป็นคู่วาทศิลป์จึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 7 ถึงวันที่ 26 ธันวาคมดาวพุธดาวแห่งการงานยกเข้าสู่ราศีพิจิกสถิตภพสหัชชะ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ส่งผลให้ช่วงนี้การคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากอีกทั้งธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินก็มักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาด มิตรสหายพ่อแม่พี่น้อง คู่ครองคนรักจะร่วมมือและสนับสนุนด้านการงานเป็นอย่างดี สำหรับธุรกิจการงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิม หรือการไปทำงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ มีโอกาสจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง ช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งในธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตร อำนวยผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างคาดไม่ถึง ช่วงนี้จะมีงานใหญ่เข้ามาให้ทำ เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ และงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านการเงิน สำหรับการลงทุนเสี่ยงโชคในด้านต่างๆ ช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จ สร้างผลประโยชน์และรายได้ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง สำหรับปัญหาและอุปสรรคในช่วงนี้ถึงจะมีอยู่บ้าง แต่เจ้าชะตาก็จะใช้ความรู้และความสามารถของตนเองทำให้ปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดี วันที่ 26 ธันวาคม ดาวพุธดาวแห่งการงาน ยกเข้าสู่ราศีธนูภพพันธุ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์และดาวอังคาร ส่งผลให้ช่วงนี้ด้านการงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ ด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินและธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอย่างคาดไม่ถึง สำหรับด้านการงานอาจจะมีการติดขัดอยู่บ้าง แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่ส่งผลเสียหายให้มากนัก ทั้งนี้เพราะดาวพฤหัสโคจรวิปริตเดินถอยหลังเข้าสู่ภพกัมมะ จึงสร้างความยุ่งยากให้เกิดขึ้น แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยความรู้และความสามารถของเจ้าชะตาเอง สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนธันวาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพฤหัส ระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม โคจรสถิตภพลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุด สำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวง โคจรสถิตภพสหัชชะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวปทุมเกณฑ์ ส่งผลให้ช่วงนี้สำหรับผู้ที่ยังไม่มีคู่ครองคนรัก ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีตำแหน่งดาวเป็นดาวปทุมเกณฑ์ ดังนั้นช่วงนี้เจ้าชะตาถึงจะมีเกณฑ์เป็นอย่างสูง ที่จะได้พบรัก ผู้ที่ได้พบจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเกียรติยศ เช่นมีชื่อเสียงทางการกีฬา มีชื่อเสียงทางศิลปิน หรือมีชื่อเสียงทางการช่าง เป็นนักแสดง เป็นพระเอกหรือนางเอกในละครภาพยนตร์ เป็นนักมวยที่มีชื่อเสียง หรือเป็นข้าราชการทหารตำรวจที่มียศศักดิ์ สำหรับเจ้าชะตาเองช่วงนี้จะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์มีบุคลิกและมีไฟรักที่ร้อนแรงที่สร้างความชื่นชอบไปแก่เพศตรงข้ามเป็นอย่างมาก อีกทั้งผู้ที่จะได้พบจะเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศได้พบเจอโดยเพื่อนฝูงและมิตรสหายแนะนำให้ได้รู้จักหรือพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หามาให้ เป็นผู้ที่มีบุคลิกแปลกแตกต่างจากผู้อื่นที่เห็นได้อย่างชัดเจนแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปด้วยความราบรื่นและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่แต่งงานแล้วและผู้ที่มีคู่ครองคนรักที่ยังไม่ได้แต่งงานระยะวันที่1ถึงวันที่22ธันวาคมช่วงนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิโคจรสถิตภพลาภะ ส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีโชคลาภจากเพศตรงข้ามอีกทั้งยังเป็นคนเจ้าเสน่ห์เป็นที่ถูกตาต้องใจของเพศตรงข้ามเป็นอย่างมากคู่ครองคนรักช่วงนี้เป็นผู้ที่นำโชคลาภและความสุขความเจริญมาให้ ส่งผลให้ชีวิตรักดำเนินไปได้ด้วยดี อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรัก ช่วยกันทำมาหากินทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นอย่างดี สร้างผลประโยชน์และรายได้ให้แก่ครอบครัวเป็นอย่างมากและมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พากันไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วและยังไม่ได้แต่งงาน ช่วงนี้พึงระวังการเลือกคู่ครองคนรักให้จงดี เพราะอาจจะได้คู่ครองที่เป็นม่ายลูกติดทั้งนี้เพราะภพลาภะเป็นภพปุตตะของภพปัตตนิ แต่ถ้าพิจารณาและไต่ตรองดูรอบคอบแล้วและยอมรับได้ก็โอเคครับ ระยะวันที่ 23 ธันวาคมไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวพฤหัสดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรวิปริตเดินถอยหลังเข้าสู่ภพกรรมะ ส่งผลให้ช่วงนี้ผู้ที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีเพราะผู้ที่ได้พบและคิดจะนำมาเป็นคู่ร่วมชีวิตเจ้าชะตามักจะต้องคอยเอาอกเอาใจช่วยเหลือญาติพี่น้องทางฝ่ายด้านคนรักอยู่อย่างตลอดแต่งงานแล้วเจ้าชะตาจะตกอยู่ในอำนาจของภรรยาต้องหาเงินตัวเป็นเกลียวอาบเหงื่อต่างน้ำเพื่อหาเลี้ยงทั้งภรรยาและครอบครัว ดังนั้นถ้าจะให้ดีช่วงนี้หลีกเลี่ยงการแต่งงานไว้ก่อนจะเป็นการดีครับ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิโคจรวิปริตเดินถอยหลังเข้าสู่ภพกรรมะส่งผลให้ผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วจะมีความขยันขันแข็งมุมานะมุ่งมั่นและเพลิดเพลินในการทำมาหากินเป็นอย่างมาก ดังนั้นชีวิตคู่จึงต้องห่างเหินกันบ้างพอสมควร ทั้งนี้เพราะการที่เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักมุ่งมั่นด้านการงานจนลืมเลือนคู่ครองคนรักไปส่งผลให้ด้านความรักดูจะจืดจางลง ดังนั้นช่วงนี้เจ้าชะตาควรลดละความมุ่งมั่นด้านการงานลงบ้าง หันมาเอาใจใส่ด้านความรักให้ดีช่วงนี้อาจหาเวลาที่เหมาะสมพากันไปท่องเที่ยวยังต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือพากันไปรับประทานอาหารร่วมกันอาจสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นได้อย่างคาดไม่ถึง สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนธันวาคมนี้โดยภาพรวมจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวจันทร์ สำหรับดาวจันทร์เป็นดาวที่โคจรเร็ว1ราศีประมาณ2วันครึ่งโคจร12ราศีภายในระยะ1เดือน ดังนั้นด้านโชคลาภของดาวจันทร์จึงมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างตลอดหลากหลายรูปแบบ ระยะวันที่3ถึงวันที่8ธันวาคมระยะนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะภพลาภะ ช่วงนี้สภาวะด้านโชคลาภอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพสุภะระหว่างวันที่3ถึงวันที่5ธันวาคม2วันครึ่ง มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวกิตตสตะเกณฑ์ส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีโชคลาภที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและโชคลาภด้านขนส่งทุกชนิดอีกทั้งจะมีโชคลาภที่มาจากด้านธุรกิจต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ส่งผลให้สถานะด้านโชคลาภช่วงนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่น ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพกัมมะระหว่างวันที่5ถึงวันที่7ธันวาคม2วันครึ่ง ช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรสถิตภพกัมมะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิลาสสำหรับช่วงนี้ด้านการงานจะส่งผลดีต่อเจ้าชะตาเป็นอย่างมากส่งผลให้เกิดโชคลาภที่มาจากด้านนี้อยู่อย่างเสมอๆการริเริ่มลงทุนสร้างผลงานใหม่ๆหรือการร่วมลงทุนธุรกิจด้านการงาน ช่วงนี้ถ้าได้เริ่มลงทุนในวันและเวลาดังกล่าวกิจการด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงส่งผลให้เกิดโชคลาภอยู่อย่างตลอด วันที่ 7 ถึงวันที่ 9 ธันวาคมช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นมหาอุด ช่วงนี้เจ้าชะตาจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมักมีลาภผลอยู่เสมอๆความสำเร็จต่างๆล้วนเกิดขึ้นจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเองทั้งสิ้นส่งผลให้ช่วงนี้จะมีโชคลาภด้านการเงินเข้ามาเป็นจำนวนมากอีกทั้งเจ้าชะตายังมีมิตรสหายที่ดีคอยช่วยเหลืออยู่อย่างตลอดส่งผลให้เกิดโชคลาภอยู่อย่างเสมอๆ ระยะวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 ธันวาคม 2 วันครึ่ง ช่วงนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีเครดิตดีอีกทั้งเจ้าชะตาจะมีโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอยู่อย่างบ่อยครั้ง สำหรับช่วงนี้มิตรสหายจะคอยร่วมมือช่วยเหลือด้านธุรกิจต่างๆทำให้เกิดโชคลาภอยู่อย่างเสมอๆส่งผลให้ด้านโชคลาภช่วงนี้ดำเนินไปได้ด้วยดี สำหรับอีกช่วงหนึ่งที่จะมีโอกาสได้เกิดโชคใหญ่อยู่ในระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 23 ธันวาคม ช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรสถิตภพตนุภพกดุมภะภพสหัชชะภพพันธุและภพปุตตะ ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพตนุระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2 วันครึ่ง มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคกุมลัคนา ช่วงนี้จะมีลาภผลเข้ามาเป็นจำนวนมากอีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นนักจัดสรรที่ดินบ้านพักอาศัยคอนโดหรือเป็นผู้จัดการรับฝากเงินหรือนายธนาคารอีกทั้งยังมีลาภผลที่เกิดจากการเดินทางไกลส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพกดุมภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรช่วงนี้เจ้าชะตาจะโชคดีมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งจะมีโชคลาภด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์และโชคลาภด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างตลอด ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดส่งผลให้โชคลาภชะลอตัวลงแต่เจ้าชะตาก็จะใช้เล่ห์เหลี่ยมไหวพริบในการหารายได้และประสบผลสำเร็จทำให้เกิดโชคลาภอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากนักช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพพันธุช่วงนี้ลาภผลด้านการงานที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด ช่วงนี้โชคใหญ่ด้านการเงินมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพปุตตะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรช่วงนี้ลาภผลด้านต่างๆอยู่ในสภาวะที่ชะลอตัวลง การริเริ่มผลงานใหม่ๆก็ยังดำเนินไปอย่างไม่ค่อยสะดวกนักดังนั้นควรชะลอทุกสิ่งทุกอย่างไว้ก่อน ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพอริ ช่วงนี้ด้านโชคลาภชะลอตัวลงเพราะเกิดอุปสรรคและปัญหาต่างๆนานาจากศัตรูคู่แข่งในด้านต่างๆถึงจะส่งผลดีอยู่บ้างแต่ก็ได้ไม่คุ้มเสียช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพปัตตนิมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยมไหวพริบหารายได้เป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีความโอ่อ่าเจ้าสำราญ อีกทั้งยังมีวิธีการหมุนเงินด้วยวิธีแปลกๆสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นจำนวนมาก สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์ตลอดเดือนกันยายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ทิศประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างค่อนมาทางทิศตะวันตกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งโชคลาภคือทิศเหนือ สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจต่างๆเดินทางไปยังทิศทางที่ดีตามประสงค์หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคลเดินทางออกจากบ้านเดินทางไปยังทิศที่ดี ซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคลจอดรถหันหัวรถไปในทิศที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้ที่นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาคือ เลข4เลขประจำตัวตนและการงาน เลข6เลขแห่งการเงินเลข2เลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาและเกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข4เลขแห่งการงานปักธูป17ดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท เลข6เลขแห่งการเงินและความเจริญรุ่งเรืองปักธูป21ดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลข2เลขแห่งโชคลาภปักธูป15 ดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ